สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าครูนูก็มาส่งความรู้ในทุกๆวันนะเจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นทุกวันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าคุณได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว มันมีความสุขอะ่ะ มันรู้สึกว่ามันดีสำหรับตัวคุณและก็ดีสำหรับคนอื่น คุณจะไม่ยอมที่จะหยุดทำเลยค่ะ <laughs> คุณจะไม่หยุดทำมันเลย เพราะว่ามันมีความสุขทุกครั้งนะคะ ที่เราได้ออกมาส่งต่อความรู้ดีๆ ส่งต่อพลังงานดีๆนะคะเพราะยุคนี้หลายคนนะคะ มีแบบ ความรู้สึกว่าถ้าเขายังไม่ได้เข้ามาเรียนรู้เนาะและเขาก็จะปล่อยตัวเองให้ไปตามสถานการณ์นะคะ ในเมื่อเราเองเป็นคนหนึ่งอ่ะที่โคตรโชคดีที่ได้รู้ว่าตอนนี้เราสามารถที่จะสร้างชีวิตของเราขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง ฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็จงส่งต่อมันออกไปค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาแล้วใครเข้ามาแล้วก็สามารถทักทายพูดคุยกับครูนูได้นะคะ ช่วยครูนูแชร์แบ่งปันออกไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูนูก็จะแชร์แบ่งปันตัวเองออกไปเช่นกันค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้ออกมาเนี่ยเราออกมาด้วยจิตผู้ให้เนาะ เพราะว่ามันทำให้เรามีความสุขอะให้ตัวของเราเองก่อนนะคะ ถ้าเรามีความสุขแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะส่งต่อให้กับผู้คนนะคะ ครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ วันนี้ครูนูมาให้ทุกๆคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ รู้ไว้เลยว่าคุณควรที่จะทำยังไงนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายมากๆค่ะ ครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีความไม่มั่นใจมาก่อนนะคะ เราสามารถที่จะฝึกฝนได้นะคะไอ้ความมั่นใจเนี่ย เพราะว่าเวลาที่เรามั่นใจแล้วทำอะไรก็สำเร็จแน่นอนค่ะ อ่า ยังหาตัวเองไม่เจอเลย <laughs> มั่นใจทำอะไรก็สำเร็จนะคะ ยังไงยังไงก็สำเร็จแน่นอนค่ะ ขอเพียงแค่เรานะคะ รักษาระดับความมั่นใจของเราตลอดระยะเวลาการเดินทางไปสู่เป้าหมาย คุณก็สำเร็จได้อย่างแน่นอน เพราะคุณนูเป็นคนหนึ่งเชื่อเรื่องแบบนี้ค่ะ ยิ่งเรามั่นใจเราก็จะสามารถที่จะเอาพลังทั้งหมดนั้นนะคะ มาผลักดันตัวเราเองให้เดินตลอดรอดฝั่งค่ะ เพราะหลายคนอ่ะเดินไม่ถึงเป้าหมายสักทีนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าขาดความมั่นใจค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามแมม ขอบคุณมากเลยนะคะ มาส่งพลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ครูนูก็มาพร้อมบรรยากาศบ้านนาของครูนูเองนะคะ อยู่ตามบ้านนาก็มีความสุขเนาะยุคนี้อยู่ที่ไหนของโลกใบนี้เราก็มีความสุขได้นะคะ ขอบคุณเจ้าอ่ามาดามแมมวันนี้เนาะอากาศก็เย็นหน่อยหนึ่งครูนูก็ใส่เสื้อ อ่าคือแบบเข้ากับบรรยากาศ <laughs> เดี๋ยวครูนูแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะค้นแมมอ่ามาดามแมมแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วยกันแชร์เรื่องราวดีๆเนาะเพราะยุคนี้คนเยอะเลยที่แบบ เขาอาจจะอยากรู้เรื่องราวดีๆนะคะ แต่มันมีแบบเรื่องราวลบเยอะมากนะคะ เพราะถ้าเราไม่ได้เข้ามาอยู่จุดเนี้ย เราจะแบบถ้าเราไม่มองหาเราก็ไม่มองเห็นนะคะ แต่วันนี้ในเมื่อเราเป็นคนหนึ่งที่เห็นแต่สิ่งดีๆ เราก็จงแชร์สิ่งดีๆออกไปนะคะ เพื่อที่จะไปกลบอ่ะสิ่ง ลบๆต่างๆที่มันออกมาเนาะตอนนี้ครูนูก็ไม่เคยเสพเรื่องราวลบๆเลยค่ะเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าเราไม่เสพแล้วไม่มีพลังอ่ะเสพแล้วไม่มั่นใจแบบเนี้ยแต่พอวันนึงเรามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเราเลยรู้ว่าอ๋อเมื่อก่อนที่เราเคยเป็นคนนึงที่ไม่มั่นใจหรือว่าทำอะไรก็เหมือนกับว่า อุ้ยไม่กล้าทำอะไรแบบนี้มันเลยทำให้เรารู้ว่าเพราะเราอ่ะเอาตัวเองไปมองหาแต่สิ่งที่ไม่ได้เพิ่มพลังให้กับตัวเองเลยฉะนั้นวันนี้เรามาเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยสามวิธีนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวขออีกแชร์นึง <laughs> แชร์ไปก่อนนะคะแชร์แชร์ออกไปก่อนนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้เรานี่แหละได้นะคะได้เป็นผู้ให้นะคะให้ไปแล้วใครจะทำตามใครจะฟังใครจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะเพราะเรามาให้พลังงานที่ดีของเราเพื่อที่จะทำให้ตัวของเราเพิ่มพลังนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแชร์หนึ่งอีกแชร์หนึ่งเนาะ <laughs> จะได้เข้าเรื่องกันเลยนะคะโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสิ่งแรกเลยนะคะที่จะทำให้คุณมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นคือวันนี้คุณจะต้องฝึกตัวเองให้เป็นผู้ชนะนะคะ ขอบคุณมากค่ะคิดถึงตัวเองช่วงแรกๆค่ะใช่ค่ะครูแมมครูแมมอีกแล้ว <laughs> ครูแมมก็ได้เนาะโค้ชแมมก็ได้เนาะมาดามแมมก็ได้เนาะเราเริ่มฝึกฝนแรกๆเราก็จะมีความรู้สึกคุณนูนี่ยังดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะมาดามแหม่มเมื่อก่อนแรกๆนะคะรู้สึกว่าแบบอุ้ยไม่มั่นใจแบบทำอะไรก็แบบไม่กล้านะคะแต่ก็แบบ ทั้งทั้งทำทั้งทั้งที่ไม่กล้าทำทั้งทั้งที่กลัวแต่พอวันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราได้เพิ่มระดับความมั่นใจของเราเพิ่มมากขึ้นนะมันยิ่งทำให้เรานะคะแบบ สุดยอดเลยอ่ะเนาะ <laughs> มาดามแหม่มโคตรสุดยอดเลยค่ะครูนูก็ชื่นชมมาดามแหม่มมากๆเลยค่ะมาให้พลังใจครูนูก็ทำให้ครูนูเองมีพลังเพิ่มมากขึ้นทุกๆทีนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะฉะนั้นในเมื่อเราเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวของเราเองได้วันละแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็โคตรสุดยอดแล้วค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะมาดามแมม <laughs> ใช่เนาะฝึกพูดเพื่อออกมาเปิดคอร์สใช่ไหมคะใช่เลยเนาะทุกวันนี้นะคะหลายๆคนก็แบบอยากจะมาเป็นโค้ชเป็นครูบ้างอยากมาเป็นแม่ค้าออนไลน์บ้างค่ะแต่การที่เราจะออกมาสร้างคอร์สหรือว่าสร้างการขายเราก็ต้องเพิ่มความมั่นใจในการพูดหน้ากล้องเพราะยุคนี้สำคัญที่สุดเลยใช่ไหมคะการพูดหน้ากล้องเพราะถ้าเราเองอ่ะอย่างเมื่อก่อนอ่ะแม่ค้าก็เยอะคนที่ไม่เห็นหน้ากันเราก็อาจจะซื้อได้แต่ตอนนี้มีคนที่ออกมาให้ความรู้และมีการขายสินค้าด้วยเวลาที่เราได้ไปฟังแล้วเรารู้สึกถูกใจใครเรารู้ว่าอุ๊ยคนนั้นจริงใจคนนี้แบบ เป็นคนน่าเชื่อถือนะเราก็สามารถที่ซื้อสินค้ากับเขาได้ไม่กล้าที่จะไปซื้อคนที่ไม่ได้รู้จักกันเลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นใครนะหน้าตาเป็นแบบไหนไม่รู้แล้วก็มี จริงใจจริง ๆ หรือเปล่าแบบนี้เมื่อก่อนก่อนหน้าที่จะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ปีก่อนคุณนูเพิ่งเข้าไปมาได้ปีกว่าเองนะคะ มาดามแหม่มเมื่อก่อนเป็นแรงงานไทยอยู่ที่ไต้หวัน แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเราไม่อยากจะเปิดใจทำอะไรแบบนี้ แต่พอวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราได้ก้าวข้ามความไม่มั่นใจขึ้นมากล้าเอาหน้าออกกล้องแบบนี้อุ้ยหมายความว่ามันมีคนอีกเยอะเลยที่เป็นเหมือนเรานะคะ ฉะนั้นคุณนูเลย ยืนหยัดและก็รู้ว่าทุกการพัฒนาของคุณนูจะสามารถส่งต่อให้กับคนที่เขายังไม่รู้อะไรเลยและยังไม่กล้านะคะ ขอบคุณมากค่ะมาดามแมม ขอบคุณค่ะใช่ค่ะหนูทำมาเป็นปีไม่เคยหยุดเลยนะคะมาดามแหม่มมีมีบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจเราพลังตกอยากจะหยุดแต่ครูนูเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าถ้าฉันหยุดอะความมั่นใจที่มันมีวันนี้ถ้าพรุ่งนี้หยุดอะ มันก็หายไปเลยต้องเริ่มใหม่อีก <laughs> ครูนูเลยมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรวะยังไงก็เอาต่อวะเพราะว่าในโลกออฟไลน์เราเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นอยู่แล้วอะทำอะไรก็ต้องทำให้สุดหาทางให้เจอหาวิธีการที่ใช่ไปต่อเรื่อยๆเพราะว่าเชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะมันถึงแน่นอนมันเลยทำให้ครูนูยืนหยัดทำต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นโลกออฟไลน์หรือว่าโลกออนไลน์ค่ะมาดามแหม่มขอบคุณมากๆเลยนะคะ นั่นแหละเนาะเพราะว่าเราแต่ละคนจะมีนิสัยหรือว่ามีอ่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันแตกต่างกันออกไปถ้าครูนูเป็นคนหนึ่งครูนูรู้ตัวเองไงว่าถ้าวันนี้ครูนูทำมั่นใจมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าพรุ่งนี้หยุดอะความมั่นใจหายไปหมดเลยก็ต้องสร้างใหม่อีกฉะนั้นไม่อยากที่จะสร้างใหม่เลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะมาดามแหม่มถ้าเราไม่สร้างในทุกๆวันน่ะมันก็อาจจะหายไปเลยแบบนี้เนาะฉะนั้นครูนูเลย รู้อย่างแน่ชัดว่าทุกการสร้างตัวของฉันเนี่ยมันจะส่งผลกลับขึ้นมาหาฉันแน่นอนนั่นแหละค่ะเลยทำให้ครูนูมั่นใจขึ้นในทุกวันวันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ร้อยกว่าวันสามเออปีหนึ่งก็มีสามร้อยกว่าวันแล้วเนาะนี่ก็เกือบสองปีแล้วก็หกร้อยกว่าวันแล้วก็เริ่มเพิ่มขึ้นวันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็หกร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถือว่าโคตรสุดยอดแล้วนะคะทุกคนถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจอ่ะรู้ไว้เลยว่าคุณต้องสร้างเกมชนะให้กับตัวเองค่ะเพราะทุกครั้งเหมือนครูนูอ่ะถ้าครูนูรู้ตัวว่าอุ๊ยวันนี้ฉันชนะตัวเองแล้วนะอย่างวันนี้เราอาจจะมีความรู้สึกว่างั้นฉันยังไม่ไม่มีอะไรจะออกมาพูดฉันยังไม่มีอะไรที่จะกล้าออกมาไลฟ์อ่ะยังไม่มีคอนเทนต์เลยยังไม่มีเนื้อหาเลยฉันหยุดไว้ก่อนแบบนี้หมายความว่าเราไม่ชนะตัวเองแล้ววันนั้นนะคะพอวันนี้เรารู้สึกว่าฉันชนะตัวเองฉันออกมาไลฟ์แล้วอ่ะมันผ่านไปหนึ่งวันแล้วอย่างน้อยฉันก็ได้ออกมาส่งต่อพลังงานดีๆและพอเราออกมาแบบนี้พลังงานเราก็เพิ่มหมายความว่าเรารู้สึกชนะแล้วนะคะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นในทุกวันคุณต้องสร้างเกมให้กับตัวของคุณเองค่ะอย่างเช่นถ้าคุณต้องการทำอะไรชนะหรือว่าทำอะไรที่มันตื่นเต้นคุณต้องเหมือนกับว่าวันนี้ list ออกมาเลยนะคะสวัสดีค่ะครูป๊อกกี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากมั่นใจเราสร้างมาเลยว่าวันนี้เราต้องการทำอะไรให้ตัวเองชนะเพื่อที่ว่าเหมือนเราเล่นเกมกดหรือว่าเมื่อก่อนมันเป็นเกมกดเนาะหรือว่าเป็นเกมกดหน้าจอโทรศัพท์หรือว่าหน้าตู้ <laughs> ตู้ทีวีอะไรแบบนี้ใครไม่รู้ทันหรือเปล่าเนาะ <laughs> ฉะนั้นแล้วเราเวลาที่เราชนะตัวเองในแต่ละครั้งเราจะมีความมั่นใจเพิ่มในทุกๆครั้งค่ะถ้าวันนี้อย่างครูนูออกบอกว่าวันนี้ฉันต้องออกมาไลฟ์วันนี้ฉันต้องออกมาทำภาพคำคมวันนี้ฉันออกมาทำคลิปถ้าเราสามารถทำในสิ่งสิ่งนี้ได้เราจะรู้สึกว่าวันนี้เราชนะแล้วนะคะมันเลยทำให้เราอยากที่จะเพิ่มความมั่นใจขึ้นในทุกวันนะคะและสิ่งที่สองเลยนะคะใช่ค่ะยิ่งทำยิ่งมั่นใจเนาะน้องปุกกี้น้องปุกกี้ก็สวยและเก่งขึ้นทุกๆวันมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะและสิ่งที่สองการที่เรานั้นจะมั่นใจขึ้นได้ทุกๆครั้งเราต้องกลับไปทบทวนเป้าหมายของเราค่ะเพราะถ้าเราทำอะไรแล้วก็ตามเราไม่เคยกลับย้อนไปถึงเป้าหมายที่เราเริ่มต้นวันแรกนั่นน่ะมันจะทำให้เราอาจจะลดความมั่นใจของเราลงได้หรือจะหายไปเลยก็ได้ความมั่นใจนั้นนะคะทุกครั้งนะคะสวัสดีค่ะโค้ชพิมพ์ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะทุกครั้งที่ครูนูอ่ะมีความรู้สึกว่าความมั่นใจลดลงครูนูจะกลับมาทบทวนเป้าหมายของครูนูตลอดเวลาค่ะว่าวันแรกที่เราได้รู้จักโลกออนไลน์อ่ะเราอ่ะมีความรู้สึกยังไงที่อยากที่จะออกมาหน้ากล้องแบบนี้อยากที่จะออกมาส่งต่อความรู้ดีๆอยากที่จะมาเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรที่เราถึงทำมันนะคะพอเราทบทวนกลับไปแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเพราะว่าสิ่งที่ฉันต้องการทำเนี่ยมันสามารถที่ทำให้ฉันดีขึ้นเก่งขึ้นและยังสามารถช่วยให้กับให้ผู้คนที่เขาต้องการอ่ะความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นต้องการสำเร็จในชีวิตเพื่อมีประโยชน์ร่วมไปกันกับเราด้วยอ่ะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าอ๋องั้นเป้าหมายต่อไปฉันก็ต้องไปต่อนั่นแหละถ้าฉันทำไม่ทำอ่ะฉันก็ไม่มั่นใจและคนที่เขากำลังเฝ้ารอคอยเราอยู่ว่าครูนูจะเป็นยังไงต่อไปกำลังตามครูนูอยู่เลยกำลังเริ่มมั่นใจขึ้นมาทุกทีแล้วแล้วถ้าเราหายไปเราไม่ทำต่อเนื่องอ่ะแล้วคนที่เขาตามเรามาเขาจะรู้สึกยังไงเราเลยมีความรู้สึกงั้นยังไงยังไงครูนูก็ไปต่ออย่างเดียวค่ะเพราะครูนูเชื่อว่ามีคนอีกเยอะแยะที่กำลังส่องเราอยู่กำลังตามเรามาอยู่นะคะนี่หมายความว่าเรานี่มันโคตรสุดยอดเลยนะที่แบบไม่ได้คิดถึงแค่ตัวเองนะคะคิดถึงคนที่ตามมาด้วยนะคะ <laughs> สุดยอดเลยใช่ค่ะน้องปุกกี้เราต้องกลับมาทบทวนเป้าหมายเนาะเพราะวันแรกที่เราได้มาทำงานออนไลน์หรือว่ามาทำสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะเรามีเป้าหมายว่าเราอ่ะต้องการเป็นต้นแบบต้องการเป็นผู้ทรงอิทธิพลในด้านดีอ่ะถ้าเราคิดแบบเนี้ย ผู้ทรงอิทธิพลในด้านดีหมายความว่าเราต้องเป็นผู้นำให้กับผู้อื่นน่ะนั่นแหละมันเลยทำให้ครูกลับย้อนไปทุกครั้งเวลาที่พลังตกเวลาที่ไม่มั่นใจและพลังมันก็กลับมาและทำให้เรามั่นใจและทำต่อไปนะคะเลยยืนหยัดและทำต่อไปเพราะเชื่อเพราะรู้ว่ามันสามารถที่จะส่งกระจายความมั่นใจนี้ออกไปสู่ผู้คนที่ตามเรามาแน่นอนนะคะอ่าแล้วก็สิ่งที่สามนะคะจริงไหมคะน้องป๊กกี้เนาะเราไม่ได้มั่นใจคนเดียวเราสามารถส่งต่อความมั่นใจให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะใช่ค่ะไปให้สุดยังไงก็ไปให้สุดถึงยังไงเราก็ต้องไปอยู่แล้ว ถ้าวันนี้ใครที่หยุดยังไงก็ต้องลุกขึ้นมาทำอีกอ่ะแน่นอนแล้วใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็จะหยุดทำไมแล้วก็ไปต่อให้สุดแค่นั้นแหละไม่ว่าจะเป็นโลกออฟไลน์โลกออนไลน์เราก็ต้องไปอยู่ดีนะตราบใดที่ยังมีลมหายใจก็ต้องไปอะเนาะ <laughs> ขอบคุณน้องปุ๊กกี้มากๆเลยนะคะไปให้สุดทางเลยนะคะและสิ่งที่สามที่จะเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณก็คือคุณต้องกลับมาชื่นชมตัวเองนะคะบางครั้งที่เรารู้สึกความมั่นใจลดลงและรู้สึกว่าพลังตกลงมากๆเลยนะคะถ้าวันนี้คุณลองย้อนกลับไปก็ได้ว่าลองหันหลังกลับไปสิอย่างคุณนูอย่างน้องป๊กกี้เราทำมาเยอะมากแล้วอ่ะแล้วเรากลับหันหลังไปเราไม่เห็นทางเราที่เราเริ่มต้นแล้วล่ะถ้าเทียบกับระยะเวลาที่เราแบบเดินมาตลอดนั่นน่ะ เราจะรู้สึกอุ้ยเราเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอนะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าอุ้ยทำไมฉันโคตรสุดยอดแบบนี้ชื่นชมตัวเองตลอดเวลาค่ะเพราะทุกครั้งที่เรารู้สึกชื่นชมตัวเองเราจะเห็นคุณค่าในตัวของเราเองและเราจะไม่ลดคุณค่าของตัวเราเองเด็ดขาดค่ะเพราะเรารู้ว่าตัวเรามันมีคุณค่ามากมายไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครไม่ต้องไปแบบคิดถึงคนอื่นที่แบบเขาไม่ได้สนใจเราหรือว่าเขาไม่ได้แบบโฟกัสเรื่องของเราแบบคือมันมีคนเยอะแยะที่อาจจะเป็นนักดับฝันบ้างคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราบ้างเราจงโฟกัสและชื่นชมตัวเองที่เรานี้มันโคตรเจ๋งมากๆเลยที่เดินมาไกลขนาดนี้เดินมาแบบด้วยความมั่นใจแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็โคตรสุดยอดแล้วนะคะเพราะการที่เราแบบชื่นชมตัวเองอ่ะมันทำให้เรามีพลังเพิ่มมากขึ้นในทุกๆทีนะคะและความมั่นใจของคุณที่อาจจะกำลังหดหายกำลังลดลงนะคะมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆวันค่ะและคุณก็จะสามารถที่จะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายความฝันที่คุณต้องการอย่างแน่นอนค่ะทุกคนนำสามข้อนี้ไปใช้นะคะ เราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลในด้านดีให้กับผู้คนทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะครูนูรู้อย่างแน่ชัดว่าครูนูคือคนคนนั้นเป็นคนคนนั้นอย่างแน่นอนค่ะถ้าเราต้องการเป็นคนคนไหนต้องการเป็นอะไรต้องการเป็น ตามเป้าหมายของเราเราอะเราต้องเพิ่มความมั่นใจของเราในทุกๆวันเนาะฉะนั้นแล้วทั้งสามวิธีนี้คุณหรือว่าใครก็ตามนะคะที่ยังรู้สึกว่าความมั่นใจในตัวเองอะทำไมลดลงทุกวันหรือว่าเอ๊ะเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ลดเดี๋ยวก็เพิ่ม <laughs> หรือว่าหายไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ คุณต้องรู้เลยว่าต้องสร้างเกมชีวิตให้กับเรานะคะ ว่าวันนี้คุณต้องการทำสิ่งไหนนะคะ ถ้าคุณทำสิ่งนั้นสำเร็จ คุณจะรู้สึกชนะเหมือนที่เราเวลาที่เราเล่นเกมอะไรก็ตาม แล้วเรารู้สึกชนะมันจะโคตรมีพลังและมีรู้สึกว่ามันมั่นใจขึ้น และอยากที่จะทำมันต่อไปนะคะ และสิ่งที่สองกลับมาทบทวนเป้าหมายของเราค่ะว่าวันนี้ที่คุณ ออกมาหน้ากล้องหรือว่าคุณต้องการทำออนไลน์เนี่ยคุณทำไปเพื่ออะไรเป้าหมายที่คุณเริ่มต้นในวันแรกอ่ะคุณต้องย้อนกลับไปให้ได้ว่าคุณคิดยังไงคุณถึงเริ่มทำนะคะ อย่างครูนูครูนูรู้ว่าการที่ครูนูทำถ้าทำสำเร็จแล้วอ่ะจะมีใครที่ได้ผลประโยชน์กับเราบ้างนะคะ เราต้องการเป็นต้นแบบเราต้องการร่ำรวยมั่งคั่งและสิ่งที่เราต้องการนี้มีผู้คนเยอะแยะมากมายก็ต้องการเช่นกัน และถ้าเราได้สิ่งนี้มามีใครบ้างอ่ะที่ได้กับเราด้วยทั้งครอบครัวของเราและคนอื่นอีกเยอะแยะมากมายมันมันคิดแล้วมันมีความสุขอ่ะมันเลยทำให้เราแบบรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราพลังตก เรากลับไปทบทวนเป้าหมายอ่ะเราจะมีพลังขึ้นมาทันทีทันใดและความมั่นใจของเรา มันจะขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะทุกคนหรือว่าอาจจะเลยนั้นไปเลย เพราะเราจะยืนหยัดทำมันต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะความมั่นใจของเราเรารู้ว่ายิ่งมั่นใจเท่าไหร่ เรายิ่งสำเร็จมากเท่านั้นนะคะและก็สิ่งที่สามเลยนะคะ <laughs> ก็คือวันนี้นะคะ การที่คุณจะมั่นใจได้นั่นอาจเป็นเพราะว่าบางครั้งคนที่พลังตก พลังหด พลังหาย หรือว่าไม่มีพลังใจหรือมั่นมั่นใจลดลงลงมากเลย เพราะว่าเราไม่เคยที่จะรู้สึกมั่นรักตัวเองอ่ะรู้สึกไม่เคยชื่นชมเองเลยทำอะไรสำเร็จนิดๆหน่อยๆก็ไม่เคยคิดว่ามันเป็นความสำเร็จอ่ะนั่นแต่คุณนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่ตั้งแต่วันแรก ที่ดูนูคุณนูก้าวเดินนะคะรู้คุณนูรู้สึกว่ามันเป็นความสำเร็จที่เราแบบตั้งแต่เกิดมาอย่างความสำเร็จบนโลกออนไลน์เนาะเรานับทุกความสำเร็จเลยเรากล้านะคะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่บอมขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับคุณนูนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยคุณนูแชร์นะคะ ถ้าเรารักเราชื่นชมในตัวเอง เรายิ่งจะเห็นคุณค่าในตัวเองเพิ่มมากขึ้น และการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองนี้ มันยิ่งทำให้ความมั่นใจของเราที่หมดลงไปหรือว่าหายไปหรือว่าลดลดเพิ่มเพิ่มนะคะหดหดหายหาย <laughs> มันจะกลับคืนมาอย่างแน่นอนค่ะทุกคน ฉะนั้นการที่เรารู้จักคิดว่าวันนี้ถ้าคุณเหนื่อยหรือว่าคุณรู้สึกท้อมากเลยอุ้ยจะไปต่อหรือไม่ไปต่อดี ลองหันกลับไปว่าวันนี้คุณเดินกลับไกลมากขนาดไหนนะคะ คุณเดินมาไกลมากขนาดไหน ถ้าคุณหยุดอ่ะ พอคุณหายเหนื่อยคุณก็ต้องไปต่ออยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องหยุดหรอกแค่เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง ชื่นชมตัวเองไปต่ออย่างเดียวค่ะ คุณจะมีพลังและมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะคะ ครูนูก็เป็นคนนั้นค่ะไอ้เรื่องท้อทุกคนมีหมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรแต่พอเราหันกลับไปเราไม่เห็นทาง ที่เราเดินมามันไกลมากแล้วอ่ะเรามีความรู้สึกว่าอุ้ยทำไมฉันเก่งขนาดนี้เลยเหรอฉันเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอนะคะยิ่งชื่นชมตัวเองมากเท่าไหร่นะคะพลังใจความมั่นใจมันก็เพิ่มขึ้นทวีคูณอย่างแน่นอนค่ะและคุณก็จะกลายเป็นคนสำเร็จยิ่งใหญ่ตามใจคุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะใช่ค่ะคนที่บอก yes เราชนะแน่นอนนะคะต้องเป็นผู้ชนะเราชนะ <laughs> เราชนะนะคะต่อไปนี้ทุกคนนะคะชนะอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่มีใครที่จะพาเราสู่เป้าหมายได้นอกจากตัวเรานะคะฉะนั้นสร้างความมั่นใจของคุณด้วยสามวิธีนี้คุณจะกลายเป็นคนที่กล้าแกร่งใจเด็ดเดี่ยวเหมือนครูนูค่ะเพราะครูนูเชื่อว่าการที่เราจะเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกเราจะมาทำหล่อๆแหละๆไม่ได้นะคะ <laughs> ใช่ค่ะโค้ชที่บอมไปต่อค่ะถ้าเราทำแบบไม่จริงจังอ่ะเราจะกลายเป็นคนยิ่งใหญ่ได้ยังไงใช่ไหมคะคนยิ่งใหญ่อ่ะเขาก็มีมาจากจิตใจที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นถ้าใจคุณใหญ่คุณก็ไปต่อค่ะแต่ถ้าใจคุณเล็กคุณก็หยุดมันแค่นั้นนะคะอ่าฉะนั้นแล้วทุกคนนะคะสำเร็จยิ่งใหญ่ร่ำรวยสำเร็จในทุกด้านของชีวิตอยู่แล้วค่ะครูนูเชื่อมั่นในตัวครูนูเองและเชื่อมั่นในตัวทุกๆคนนะคะโค้ชพี่ปอมนะคะมาดามแมมนะคะโค้ชพีมนะคะแล้วก็น้องปุกกี้นะคะและทุกคนที่มาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังค่ะใจเด็ดเดี่ยวเชื่อมั่นในตัวเองสำเร็จแน่นอนค่ะทุกคนขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูขอบคุณทุกพลังใจที่ให้พลังครูนูมาตลอดเวลานะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะรักและขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบาย